ป้าจิตถ้าเขาดูอยู่ มีอะไรอยากจะฝากบอกเขาไหม
บอกว่าให้ปล่อยชีวิตไอ้น้องเขาซะเขาจะได้เริ่มต้นชีวิตอยู่กับลูกเขาใหม่ ป้าเห็น มันทำแล้วป้าก็ไม่ ไม่โอเคก็ถามให้ปูไหล
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรนามสมมุตินามสมมุติ
ถามให้หลายครั้งแล้วบอกว่าถ้าจะให้ป้าช่วยให้ป้าเอาป้ามามาอยู่ด้วยแต่ต้องเลิกกับเขาให้เด็ดขาดก็ป้าควรพาไปแจ้งความพาไปโรงพักสูงเนิน
ทุกวันนี้ป้าจิตก็ให้ความช่วยเหลืออยู่
จ้ะว่าอยู่กับป้าป้าดูแลอยู่ให้ข้าวให้น้ำให้อยู่อาศัยอยู่ด้วยกัน นอนด้วยกันนอนให้นอนนอนเฝ้าเขาด้วย
ใช่ป้ามานอนด้วยทุกคืน
นอนด้วยเลยตั้งแต่ไปรับมาจากโรงพยาบาล
โอ้โหนี่ป้าน่ารักมาก ป้าจิตปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ห้าสิบเก้าจ้ะ
นี่ถือว่าป้าจิตเป็นชุดคุ้มครองพยานในวันนี้นะดูแลน้อง
จ้ะ
เหมือนลูกเลยนะ
ใช่
สุดยอดนะนี่ป้าจิตร้องไห้นะครับระหว่างที่พูดหลายท่านจะไม่เห็น
ใช่
คือคือป้ารับรู้ทุกเรื่อง
รู้
ป้าสงสารเอมากดูจากเห็น
รู้มันก็แบบไม่แน่ใจว่ากลัวไอ้ตัวไอ้เนี่ยจะดีกับเขาน่ะ
อืม
คือแบบยังไงล่ะกลัวจะแบบใจอ่อนใช่
กลัวจะกลับไปคบกันใจอ่อน
ใช่ถึงถามมั่นใจว่ามั่นใจไหมยายจะได้พาไปโรงพักที่ออกจากโรงพยาบาลที่ยายเอาไปนอนบ้านยายแล้วนะ ถ้าเอาเรื่องมันจริงๆยายจะได้พาไปโรงพักยายถึงพาไปโรงพักสูงเนินยายควรพาไป
อืม
เพราะไอ้เจ้านี่บอกว่า หนูไม่เอาแล้วยายหนูไม่เอาแล้วยายก็ถึงมั่นใจว่าแน่นอนนะยายถึงพาไป
อื
ถ้างั้นยายก็กลัวแบบว่าจะเขาโทรมาจะใจอ่อนอะไรเงี้ยก็เฝ้าถามทุกวันนะถามถามน้อง
ม
ว่ายายถามจริงๆไหมมันมามันโทรมาว่าไงจะดีกับมันไหม
อืม
ถ้าดียายไม่ช่วยนะ ยายก็บอกวันนี้หนูไม่เอาหนูไม่เอาหนูเจ็บยายก็บอกอ่ะงั้นไปแจ้งความ
อืม
ก็ไปโรงพักสองครั้งเนาะ
อืม
เพราะว่าวันนั้นที่ว่าเจ้าของคดีเองเขานัดไปอีกวันหนึ่งก็ให้ลูกสาวพาไปยายต้องไปทำงานยายตื่นไปทำงานตีห้า
แต่ป้าจิตก็ช่วยทุกอย่างอะ
จ้ะเรื่องข้าวน้ำทุกอย่างเอาให้กินทุกอย่าง
ผมถามหน่อยสิ อันนี้ผมขอนอกเรื่องนิดนึงนะทำไมป้าจิตถึงเลือกที่จะช่วย
ก็เขาไม่มีใครไง
ช่วยคุณเอขนาดเนี้ยเออมันแปลกมากเลยนะช่วย
เขาไปอยู่บ้านแถวบ้านเราอะแบบว่า
หัวใจสุดยอด
ไปซื้อบ้านอยู่แล้วไม่มีญาติพี่น้องอยู่ในอำเภอนั่นตำบลนั่น
อ่า
จ้ะ
มันคืออยากจะช่วยสงสาร
จ้ะ
ด้วยเหตุผลนี้เลย
จ้ะ
โหนี่สุดยอดนะถ้าคนไทยทุกคนหลายหลายคนเป็นเหมือนป้าจิตนี่ต้องให้เป็นป้าจิตจอมพลังนะ นี่ช่วยจริงๆนะป้าจิตจอมพลังนี่ช่วยจริงๆเนี่ยผมนับถือหัวใจคนแบบนี้มาก
ใช่ ก็ถามดูว่าป้าดูแลเขาดีไหมถามนะถามตั้งใจเขานะ
คือที่ป้าจิตเขาอยากถามคุณเอแล้ว คุณต้องให้ความมั่นใจกับป้าจิตที่เขาถามทุกวันเพราะเขากังวลใจเรื่องหนึ่ง
ใช่
เขาจะกินป้าจิตจะได้รับประทานอาหารสุนัขไหมจะหอนไหมจะกลับไปคบกันไหมจะดีกันไหม
อ่าอ่า
ถ้าเขาโทรมาง้อผมขอชัดๆจากคุณเอนะ
อ่า
คุณจะบอกเขาว่าไง
ไม่กลับไปแน่นอนค่ะ แล้วก็ขอเลือกที่อยู่กับลูก เพราะว่าเราไม่รับไม่ได้กับความรุนแรงแบบนี้ค่ะ
อืม ยังไงไม่กลับไปคบล้านเปอร์เซ็นต์
ใช่ ค่ะ
มีอะไรอยากจะฝากบอกเขาไหมถ้าเขาดูอยู่อ้าวฝากบอกไปฝากบอกไป
ก็ถ้าคุณเข้าไปอยู่ หรือคุณโดนคดี ถ้าคุณกลับมาก็อยากให้แบบว่าคุณได้เปลี่ยน เปลี่ยนนิสัยใหม่เถอะ ถ้าคุณอยากมีครอบครัว ถ้าคุณทำแบบนี้กับผู้หญิง ก็คุณก็ไม่สามารถ ไม่ ไม่ควรที่จะสร้างครอบครัวค่ะ
อืมนะอ่ะถือว่ากินใจนะนะครับวันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะพาน้องเอไปเอารถคืนแล้วถ้าท่านนะครับยังไม่มีสำนึกยังจะเฟียยังจะแบบว่าแบบโอ้โหยังจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยังยังจะแบบทำกับผู้หญิงเขาเหมือนแบบว่าเขาเป็นทาสรองรับอารมณ์ของคุณน่ะเป็นที่รองรับอารมณ์ของคุณน่ะเรานี่อาจจะคุยกันลำบากแล้วนะครับ
พี่ทั้งสองท่านนะครับ
นะ
มาจากโคราชนะครับมาขอให้ผมช่วย
นะอ้าวอันนี้คือภาพที่ลงพื้นที่หน้างานวันนี้นะครับนะวันนี้พาเข้าไป
คนหนึ่ง ถูกเขาเรียกว่าอดีตแฟนที่เพิ่งคบได้แค่สามเดือน
นะ อ้าวโอเคเอาทีมงานกลับมา
นะครับทำร้ายนะ
กลับมาอ่าโอเค